แต่ก่อนจะพูดถึงวิมานลอยอยู่แล้วในเรื่องไม่มาก ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสเอง ก็จะขอพูดเรื่องความเป็นพระอรหันต์ก่อน พระอรหันต์จะเป็นได้ต้องตัดสัญญา10 ประการ ค่อยฟังให้ดีนะ 1 สกายทิฏฐิ 2 วิจิกิจฉา 3 สีลัพพตปรามาส 4 กามฉันทะ 5 ปฏิฆะ 6 รูปราคะ 7 อรูปราคะ 8 มานะ 9 อุทธัจจะ 10 อวิชชา ฟังแล้วไม่รู้เรื่อง ขอย้อนต้น สังโยชน์สามเบื้องต้นคือ 1 สกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้จะต้องตาย เป็นอารมณ์ของพระโสดาบันและสกิทาคามี และสกายทิฏฐินี้ถ้ามีความรู้สึกเบื่อหน่ายเห็นว่าเป็นของโสโครกสกปรกสะอิดสะเอียน ไม่น่ารักไม่ติดใจในรูปกาย อย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระอนาคามี อารมณ์ของพระอรหันต์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา มีจิตเป็นสังขารุเปกขาญาณเป็นปกติอย่างนี้เป็นอารมณ์อรหันต์ ในข้อที่สองวิจิกิจฉา ไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ ข้อที่สามศีลปตปรามาสมีศีลบริสุทธิ์ไม่บกพร่อง ถ้าตัดได้สามอย่างนี้เป็นพระโสดาบันก็ได้เป็นสกิทาคามีก็ได้ ถ้าตัดข้อที่สี่คือกามฉันทะไม่มีความรู้สึกในกามารมณ์ ข้อที่ห้าปฏิฆะไม่มีอารมณ์ไม่พอใจอย่างนี้เป็นพระอนาคามี ต่อไปก็ตัดอีกห้าคือ รูปราคะไม่ติดใจในรูปฌานคือไม่หลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌาน อรูปราคะไม่หลงไหลในรูปฌาน มานะไม่มีการถือตัวถือตน อุทธัจจะไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านจิตตรงพระนิพพาน อวิชชาตัดความโง่ทั้งหมดอย่างนี้เป็นพระอรหันต์ แล้วพระอรหันต์นี้ก็ยังแบ่งออกเป็นสี่เรียกเป็นสี่หมวด หมวดที่หนึ่งเรียกว่าสุขวิปัสสโก สุขวิปัสสโกนี่เจริญกรรมฐานวิสมาธิเบื้องต้นเล็กน้อย แล้วก็ หลังจากนั้นก็เจริญวิปัสสนาญาณควบสมถภาวนา ไม่ใช่สมถะเฉยๆต้องเป็นสมถะด้วยและไม่ใช่วิปัสสนาล้วนๆตามที่เข้าใจกันวิปัสสนาล้วนทำไม่ได้ ต้องมีศีลมีสมาธิสมาธิคือสมถะเป็นพื้นฐานและมีวิปัสสนาญาณควบ จึงกระทั่งตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทอรหันต์อย่างนี้เรียกว่าอรหันต์สุขวิปัสสโก อรหันต์ที่สองนิวเตวิโชคือมีวิชาสาม ก่อนจะเป็นพระอริยเจ้าตอนฌานโลกีก็หนึ่งได้ทิพจักขุญาณ สามารถเห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นอะไรเห็นจิตใจคนได้หมด แล้วก็สองปุพเพนิวาสานุติญาณระลึกชาติได้ แล้วต่อไปทำกิเลสให้สิ้นไปอย่างนี้เป็นอรหันต์วิชาสาม ก็หมวดที่สามก็เป็นอภิญญาหกอรหันต์อภิญญาหก ขณะที่ได้ฌานโลกี ต้องได้ฤทธิ์มีอภิญญาคือแสดงฤทธิ์หนึ่งแสดงฤทธิ์ได้เหาะเหินเดินอากาศได้ทำไงก็ได้ตามชอบใจ ในอิทธิวิธิแสดงฤทธิ์ได้ สองทิพโสตญาณหนังสือนี่เขียนว่าทิพโสตเฉยๆไม่ถูก ต้องเป็นทิพโสตญาณทิพโสตโสตคือเนื้อนี่มันเป็นทิพย์ไม่ได้ อาตมาไม่ได้ค้านหนังสือหนังสือเขียนผิดก็ต้องค้านความเป็นจริงตามความเป็นจริง ต้องเขียนว่าทิพโสตญาณ มีความรู้ทางหู ที่เรียกกันว่าหูทิพย์หูนี่ไม่ทิพย์หูนี่มันมีแต่เศร้าลงไปหูคนมันมีแต่แก่ลงแก่ลงประสาทเสื่อมลงเสื่อมลง แต่ว่าญาณเป็นเครื่องรู้ทางหูรู้ได้ไกลแสนไกลเสียงเทวดาเสียงผีเสียงพรหม เสียงนิพพานเสียงนรกเสียงเปรตสุรกายรู้ได้หมดคนจะพูดไกลแสนไกลขนาดไหนก็ตามต้องการจะทราบได้ นี่ญาณกับความเป็นทิพย์ของหูจะธรรมดาต่างกัน ถ้าความเป็นทิพย์ของหูธรรมดาก็ต้องฟังเฉพาะเวลาที่เขาพูดถ้าญาณนี้ไม่เป็นอย่างนั้น เขาพูดมาแล้วกี่ปีกี่เดือนกี่วันกี่แสนกัปก็ตามต้องการจะได้ยินได้ทันทีเสียงจะขังอยู่ญาณจะถอยหลังเข้าไปรู้ ก็เร็วลงว่าเป็นยาหกมีหกอย่างคือหนึ่งอิทธิฤทธิแสดงฤทธิ์ได้ สองทิพโสติญาณ มีญาณทางหูคล้ายๆหูทิพย์ แล้วก็สามเจโตวิริยญาณรู้จิตใจคนอื่น แล้วก็สี่ปุเพนิวาสานติญาณระลึกชาติได้ ห้าทิพยานตา ห้าทิพยานหนังสือเขียนว่าตาทิพย์แล้ว ไม่ใช่ตาทิพย์มีจิตใจเป็นทิพย์คล้ายตาทิพย์รู้ได้คล้ายตาทิพย์ แต่ตอนทั้งห้าอย่างนี้ต้องทำได้เมื่อฌานโลกี แล้วก็ต่อไปเมื่อทำกิเลสหมดทำอาสวัคยานให้เกิดขึ้นแล้วก็ปรากฏว่าเป็นอรหันต์ครบหกประการ ตอนนี้อรหันต์หมวดที่สี่ อรหันต์หมวดที่สี่นี้เรียกว่าปฏิสมิทายาน ปฏิสมิทายานนี้ไม่เกี่ยวกับฤทธิ์ คือไม่เกี่ยวกับฤทธิ์ทั้งหมด มีความฉลาด ความฉลาดข้อที่หนึ่งคืออัตถปริสมิทา ปัญญาแตกฉานในอรรถ คือคำอธิบายเรียกว่าข้อธรรมใดๆที่สั้นๆสามารถอธิบายให้กว้างขวางได้และก็ถูกต้อง สองธรรมะปริสมิทาข้อความใดๆที่ยาวก็สามารถจะย่อให้สั้นได้ความชัด นิรุตติปริสมิทาฉลาดในภาษา ก็ลงความว่าฉลาดในภาษาแต่รู้ภาษาทุกภาษาแล้วมั้ง อาจจะมาขอทิ้งแมะไว้แค่นี้นะ แล้วสี่ปฏิภาณปริสมิทามีความฉลาดในปฏิภาณคือการพูด ฉลาดมาก ก็รวมความอรหันต์จริงๆมีสี่หมวด หนึ่งสุขวิสโกสองเตวิโชสามชลพิญโยสี่ปฏิสัมพิตปโต ก็รวมความว่าสำหรับสุขวิสโกนั้นท่านไม่มีกรณีพิเศษไม่มีญาณพิเศษ แต่ความเป็นจริงแล้วเขาต้องการแค่การตัดกิเลสถ้าจะถามว่าอรหันต์สุขวิสโก ต้องการจะศึกษาวิชาสามอภิญญาหกจะได้ไหม ก็ขอตอบว่าถ้าท่านศึกษาจริงๆมันต้องได้ เพราะความเป็นอรหันต์จิตใจบริสุทธิ์เป็นของยากทำยากทำได้แล้ว ส่วนญาณต่างๆในวิชาสามในปัญญาหกเป็นของง่ายกว่า ถ้าจะถามว่าแล้วทำไมไม่ทำกัน ก็ขอตอบว่าคนทุกคนทำงานเพื่อต้องการความร่ำรวย ตอนนี้เมื่อรวยเต็มที่แล้วเคยทำไร่ไถนามาก่อนขุดดินกินทรายมาก่อนต่อมาก็ ฐานะดีขึ้นก็ทำการค้าขายบ้างถ้ามีนาให้เช่าบ้าง ในที่สุดเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ตั้งธนาคาร เมื่อตั้งธนาคารเนี่ยแล้วเงินมามีเป็นแสนล้านแล้วใครจะกลับไปทำนาอีกจะพันอินอีก การไปศึกษาสองในวิชาสามห้าห้าในปัญญาหกเหมือนก็กลับไปฟันดินอีกไม่มีใครเขาทำกัน คือความว่าคนต้องการความร่ำรวย ไม่ต้องการอยู่ในฐานะกรรมกรที่ยากไร้ชั้นใด เมื่อเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็ไม่กลับไปขุดดินทำไร่ถ้าจะทำไร่ก็จ้างเขาทำไม่ทำเอง ก็รวมความว่าพระอรหันต์ก็เช่นเดียวกัน การศึกษาสองในวิชาสามก็ดีห้าในปัญญาหกก็ดีก็ต้องการเพื่อเป็นกำลังช่วยในการตัดกิเลส เพื่อเป็นสมุจเฉทประหาร อันนี้มีเรื่องหนึ่งสำหรับคำว่าปริสมิทายาน อาตมาเองก็อึดอัดตันใจมานานแล้วเรื่องปริสมิทายาน ขณะที่เรียนพระบาลีอยู่หรือเรียนนักธรรมก็ตาม อ่านแล้วบางท่านฟังเทศจบเดียวเป็นอรหันต์พร้อมปริสมิทายาน บางท่านไม่ทันจะโกนหัวเป็นอรหันต์พร้อมปริสมิทายาน บางท่านบวช2-3 วันเป็นอรหันต์พร้อมปริสมิทายาน แต่คำว่าปริสมิทายานท่านลงท้ายว่าทรงพระไตรปิฎก ก็เลยอึดอัดคิดว่าเราเรียนเกือบตาย ใช้เวลาตั้ง10 ปีกว่า ยังไม่สามารถทรงพระไตรปิฎกได้ แล้วทำไมคนที่ไม่เคยเรียนเลยทำไมจะทรงได้ไม่เคยฟังมาก่อนเลย ก็เลยคิดอึดอัดตันใจอยู่นานจนในที่สุดก็มาทราบภายหลัง ว่าพระที่เป็นไปสมิทายานแล้วเข้าใจในพระไตรปิฎกจริง คือสิ่งใดที่ยังไม่เรียนก็เข้าใจ ที่เรียนแล้วก็เข้าใจมากขึ้นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีปัญญาสูง มีความเข้าใจว่าพระไตรปิฎกพูดถึงอะไร ท่านจับเพียงแค่จุดหมายปลายทางสิ่งที่มีความสำคัญไม่ใช่อ่านทุกตัวไม่มีความจำเป็น เมื่อแต่มาขณะที่ยังเรียนหนังสืออยู่ก็ไปถามสมเด็จพุทธโคพุทธาจารย์วโน ท่านแตกฉานความรู้หลายอย่าง ถามท่านว่าการทรงพระไตรปิฎกทำยังไง ท่านถามว่าเธอเคยอ่านพระไตรปิฎกหรือ ก็กราบเรียนว่าเคยอ่านมา3 ปี คือว่าปีละจบ ท่านก็ถามใหม่ว่าเธอกลับไปดูใหม่ ว่าพระไตรปิฎกหน้าไหนไม่พูดถึงขันธ์ห้า ก็รวมความแล้วว่าที่พระพุทธเจ้าทรงเทศทั้งหมดเทศถึงขันธ์ห้าเรื่องเดียว แต่เปลี่ยนสำนวนไป พอท่านพูดเท่านี้ก็เข้าใจกราบท่านว่าอย่างนี้ผมเข้าใจแล้วครับ ไอ้คำว่าเข้าใจในที่นี้ไม่ใช่หมายความเป็นไปสมิทายานไปด้วย เพียงว่าอ่านหนังสือมาแล้วไม่เข้าใจในหนังสือ พูดอิเละเปะปะมาก็เสียเวลาไป10 นาทีกว่า ตอนนี้ไปก็มาคุยกันเรื่องการทำบุญ คนทำบุญบรรดาท่านพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าทรงยืนยัน ว่าเมื่อจิตใจตั้งทำบุญเสร็จทำบุญแน่นอนแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงยืนยันว่านิวิมานคอยอยู่แล้ว คือเจ้าของนี่ยังไม่ตาย แต่วิมานปรากฏอยู่ก่อน เรื่องราวก็มีอยู่ว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่ เวลานั้นปรากฏว่ามีท่านมานพท่านหนึ่งคือนันทิยะมานพ เป็นคนเคารพในพุทธศาสนาปกครองทรัพย์สินมากมายคือเป็นเศรษฐี มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระมหามุนี สร้างศาลาสีหน้าถวายพระพุทธเจ้าคือถวายเป็นของสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน หลังจากนั้นแล้วตอนกลางคืน สาอัครสาวกขององค์สมเด็จพระพิชิตมารคือพระโมคคัลลา พระองค์นี้มีความสำคัญมาก เรียกว่าวันนี้ทั้งหมดบรรดาท่านพุทธบริษัทพูดเรื่องจริงทั้งหมดนะ ไม่มีนิทานและก็ไม่มีนิมิต นิทานก็ดีนิมิตก็ดีขบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าถือว่าจริงเกินไป เอาเหตุเอาผลเป็นสำคัญแต่ว่าในเรื่องนั้นๆให้ถือธรรมะเป็นเรื่องสำคัญธรรมะน่ะจริงแน่ มาตอนนี้ปรากฏว่าพระโมคคัลลานี่ท่านเป็นพระพิเศษ แต่พระที่ท่องเที่ยวในสวรรค์ในพรหมโลกในนรกแดนเปรตอสุรกายก็มีเยอะ ไม่ใช่มีพระโมคคัลลาองค์เดียว แต่ว่าแต่ละท่านต่างคนต่างไปต่างคนต่างรู้ ไปเห็นแล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วก็มาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทด้วยความจริงใจ ว่าคนนั้นตายไปเกิดที่นั่นคนนี้ตายไปเกิดที่นี่ใครเป็นญาติยานาธิกาธิเกกันบ้าง เขาสั่งมาว่าอย่างไงท่านแนะนำตามนั้นเวลานั้นพระเจ้าพระองค์ยืนยัน แต่วันพระองค์โมคคัลลานั้นไปแล้วไม่อยู่เปล่า ไปหามาทั่วพบทั่วแล้วก็กลับมาถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเหตุที่พบมานั้นเป็นความจริงหรือไม่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงยืนยันรับ ตอนนี้มาวันนั้นคืนวันนั้นที่นันทิยะมานพ ท่านถวายศาลาสีหน้าเสร็จ กลางคืนพระโมคคัลลาก็เจริญกรรมฐานตามปกติพระอรหันต์ พระอรหันต์นี่เวลาเจริญกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัทจะไปดูเวลานั่งขัดสมาธินี่มันไม่ได้ ท่านไม่ถือการขัดสมาธิเป็นเรื่องสำคัญ นั่งขัดสมาธิมือซ้อนกันนี่นะ เพราะว่าเป็นพระที่จบแล้วท่านใช้อารมณ์ได้แต่ทุกขณะ ขณะคุยกันนี่ท่านก็ใช้ได้ อย่าลืมว่าอรหันต์ใช้ฌานสมาบัติความเป็นทิพย์ไม่จำกัดเวลา จะพูดจะคุยจะทำงานทำการอยากจะรู้อะไรก็รู้ได้เห็นอะไรปุ๊บปั๊บมีความรู้สึก แต่ว่าพระอรหันต์เป็นพระเก็บ ไม่แสดงออกไม่ชูงวง อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเธอทั้งหลาย จงอย่าชูงวงเข้าไปสู่ตระกูล นั่นหมายความแสดงตนโอ้อวดว่าฉันเป็นพระอรหันต์บ้างฉันมีความรู้อย่างนั้นอย่างนี้บ้าง ฉันไปเรียนชั้นนั้นชั้นนี้ฉันเป็นเบี้ยฉันเป็นพระครูฉันเป็นพระเจ้าคุณอะไรแบบนี้ จริงๆแล้วพระสมัยนี้ท่านก็เป็นอย่างนั้นไม่มีใครเขาชูงวงกัน แต่พวกชูงวงคงจะมีอยู่บ้างเป็นของธรรมดาธรรมดา สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าห้ามสิ่งนั้นก็ย่อมจะมี ท่านบอกว่าเธอทั้งหลายจงอย่าชูงวงเข้าไปสู่ตระกูลคือประกาศตน ว่าฉันเป็นขั้นนั้นฉันเป็นขั้นนี้เพื่อความเลื่อมใสของบุคคล ที่บริการหนึ่งท่านบอกว่าจงทำตนเหมือนโมคคัลลา โมคคัลลาทำตนเหมือนแมลงภู่ ซึ่งไปเชยน้ำหวานจากกลิ่นจากเกสรผลดอกไม้ แต่ได้กินน้ำหวานและดอกไม้เขาไม่ช้ำฉันใด บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายในพุทธศาสนาเวลาเข้าไปสู่ตระกูล จงอย่าทำให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทชอกช้ำในความเป็นอยู่และจิตใจ ก็ลงความว่าวันนั้นพระโมคคัลลาขึ้นไปบนสวรรค์ ก็ไปเจอวิมานที่เคยพบกันแล้วทุกๆวัน แต่ปรากฏว่าพอเลี้ยวเข้ามามุมหนึ่งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ก็แปลก มีความแปลกใจว่าวิมานใหม่มันเกิดขึ้น วิมานนี้เป็นวิมานสี่มุขมียอด ใหญ่แต่การตาสวยสดงดงามมากแพรวพราวเป็นระยับ ท่านจึงหันไปถามเทพบุตรที่อยู่ใกล้ๆถามว่าวิมานนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง ท่านเทพบุตรองค์นั้นท่านก็ตอบว่าวิมานนี้เป็นวิมานของนันทิยมานพ เมื่อกลางวันวานที่แล้วมาปรากฏว่านันทิยมานพเขาถวายวิมานเขาถวายวิหาร ศาลาสีมุขในพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน พอถวายเสร็จวิมานก็ปรากฏก่อน อากสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรนั้นบอกถามว่าเป็นอย่างนี้ทุกรายหรือ ท่าน เทวดานั้นท่านก็บอกว่าเทพบุตรนั้นบอกว่าเป็นอย่างนี้ทุกราย คนที่ทำบุญเสร็จมีวิมานทันทีทันใด มาพูดมาถึงตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็นึกถึงว่า คนที่ถวายสังฆทานนี้ความจริงถวายสังฆทานก็พร้อมด้วยวิหารทานคือปัจจัยที่นำมาถวาย ก็เป็นสังฆทานด้วยเป็นวิหารทานด้วยจึงมีวิมานปรากฏก่อนทุกคน อัครสาวกขององค์สมเด็จพระทินพลก็มองดูไปที่วิมาน เห็นนางฟ้าเต็มไปหมดเป็นพันคน เวลานั้นบรรดานางฟ้าทั้งหลายก็ลงมาจากวิมานมากราบอัครสาวกขององค์สมเด็จพระทศพล แล้วเธอทั้งหมดก็กล่าวว่าภันเตพระคุณเจ้าผู้เจริญพระเจ้าค่ะ พวกฉันเป็นนางฟ้ามาอยู่ที่วิมานนี้ หวังจะบำรุงบำเรอเทพบุตรคือนันทิยมานพให้มีความสุข แต่เมื่อมาถึงแล้วก็ปรากฏอยู่เปล่าว่างๆใจเหวงหวังเพราะไม่มีเทพบุตร ที่จะบำรุงบำเรอ ฉะนั้นพระคุณเจ้ากลับลงไปเมืองมนุษย์ ได้โปรดบอกนันทิยมานพด้วย ว่าเวลานี้วิมานใหญ่โตสวยงามที่สุดปรากฏแล้วในดาวดึงส์เทวโลก เป็นที่อยู่ของท่าน แล้วก็มีนางฟ้านับฟันพันคอยบำรุงบำเรออยู่ ขอให้นันทิยะเทพขอให้นันทิยมานพละจากอัตภาพจากความเป็นคน คือรีบตายแล้วมาเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้ดีกว่า เธอเปรียบเทียบว่าอยู่เมืองมนุษย์ก็เหมือนกับใช้ถาดดินเหนียว มาอยู่บนสวรรค์ก็เหมือนกับใช้ถาดทองคำ พอเวลาเสร็จภารกิจปรากฏพระโมคคัลลาก็กลับ ตอนเช้ามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศจบพระโมคคัลลาก็ฟังด้วย ความจริงพระอรหันต์ก็ฟังเทศจะนึกว่าเป็นอรหันต์แล้วไม่ฟังนะทุกองค์ยังมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรม และพระธรรมที่พระเจ้าทรงเทศอาจจะมีแปลกๆนิดๆหน่อยๆเป็นความรู้ใหม่ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรเทศจบพระโมคคัลลาก็ทูลถาม ว่าคนที่ทำบุญแล้วแต่ยังไม่ตาย ปรากฏวิมานเกิดคอยและมีความเป็นความจริงเป็นประการใดพระเจ้าค่ะ ที่พระโมคคัลลาถามอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่พระโมคคัลลาอวดดี พระโมคคัลลาอวดเด่นพระโมคคัลลาจะอวดใคร เป็นความดีที่พระโมคคัลลาทำอย่างนั้นเพราะเป็นการตัดอารมณ์ของตัว ว่าการเห็นแบบนั้นเป็นอุปาทานหรือเปล่า คำอุปาทานเป็นการนึกขึ้นเองแต่ไม่แน่นัก คำอุปาทานอาตมาก็เคยเกิด เคยพบ วันนั้นวันหนึ่งมีอารมณ์มัวไปนิดหนึ่ง ก็ปรากฏว่าจากจะเฝ้าพระพุทธเจ้าขึ้นไป เห็นพระพุทธเจ้าสวยงามมากเปล่งปลั่งรัศมีเหมือนปกติเหมือนทุกอย่าง กราบท่านแล้วก็ถามปัญหาบางอย่าง ปรากฏคำตอบผิด อาตมาถามถึงเหตุที่จะเกิดข้างหน้าระยะสั้นๆคือถาม1 ชั่วโมงต้องการผล ใน1 ชั่วโมง ผลที่เกิดมาผิดก็แปลกใจว่าทุกครั้งที่เราฟังมาไม่เคยผิด วันต่อมาจึงเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรธรรมใหม่เขาได้ทำใจสะอาดจริงๆไม่ผุนผันฟันแล่นไม่นึกถึงเรื่องราวที่คิดไว้ก่อน ก็พบองค์สมเด็จพระชินวรถามท่าน ท่านก็บอกดูซ้ายมือดิ พอดูซ้ายมือเห็นเป็นรูปพระพุทธเจ้าแต่มีเขี้ยว ท่านบอกว่ามารเข้าขวางทางของเธอ ก่อนที่เธอจะมาเธอจงอย่าคิดอะไรก่อนจงทำเหมือนทุกครั้งที่เรามาเมื่อวานนี้ เธอคิดอะไรเสียก่อนนะขึ้นมาอารมณ์นั้นยังค้างอยู่เขาเรียกอุปาทาน เป็นนั้นว่าพระโมคคัลลาท่านตัดอุปาทานอย่างนี้เพื่อความมั่นใจ พระองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสดับแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงตรัส ว่าโมคคัลลาเมื่อคืนนี้เธอไปเห็นมาเองแล้วใช่ไหม พระโมคคัลลาก็มีความมั่นใจนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัท การทำบุญวิมานเขาคอยอยู่แล้วทุกคนให้มั่นใจในความดีของตน อย่างมีครั้งหนึ่งตามที่กล่าวมาว่าครั้งหนึ่งที่อาตมานิมิตก็คือว่าไม่ใช่นิมิต จิตมันวุบวับไปมันตายอ่ะ พูดง่ายๆแต่ใครก็เห็นเวลานั้นก็เป็นความตาย แต่มันใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนักจากเวลา4 ทุ่มสัก2-3 ทุ่มเสร็จก็ไปถึงตี 2กลับมา ตอนนั้นอีดีบอกว่าไปนั่งอยู่นั้นด้านกำแพงด้านหนึ่งตามที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็มองเข้าไปข้างในใสสะอาดสวยงามมากแพรวๆเป็นยับสว่างมาก พระท่านบอกว่ามีวิมาน700,000 หลังคอยพวกเธออยู่ภายในเธอมีสิทธิ์แต่ยังเข้าไม่ได้คอยก่อน อันนี้ก็เป็นนิมิตอันหนึ่งที่จะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้บรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้เป็นนิมิตนะ ขอบรรดาท่านรู้ใช้กำลังใจของท่านพิจารณาดูก็แล้วกัน แต่ต่อมาวันหนึ่งเข้าไปทบทวนใหม่ถามวิมานชุดนั้นตั้งที่ไหนกันแน่ วันนั้นเข้าได้เข้าแล้วไม่อยู่ได้เพราะวันที่ผ่านมาแล้วที่พูดเข้าไปจะอยู่เลย คือไปแล้วจะอยู่เลยไม่กลับ ท่านจะเลยจึงห้ามเข้าเขต แต่เวลาวันมาวันต่อมาไม่เอาละจะไปแค่ดูเฉยๆท่านก็บอกว่าจากจุดนี้ที่เธอนั่ง หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือแล้วอยู่ทางซ้ายมือ วิมานเจ็ดใช้วิมานตั้งเรียงรายเป็นยับ ก็มีคนถามว่าคล้ายบ้านจัดสรรใช่ไหมก็บอกว่าใช่แต่บริเวณเขาไกลกว่ากันมากเขากว้างมากสวยสดงามเป็นยับ ก็เดินเข้าไปดูก็เกิดความเพลิดเพลิน ว่าวิมานนี้เป็นวิมานเฉาจริงๆไม่มีเจ้าของ ถ้าเป็นเมืองมนุษย์เราจะขายเลหลัง จะเลหลังคงได้หลายสตังค์แต่ว่าที่เป็นนิพพานขายไม่ได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาเหลือประมาณ1 นาทีเศษๆก็ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ เอาธรรมะเป็นเครื่องประจำใจไปใช้ปฏิบัติสักนิดหนึ่ง ว่าความดีเบื้องต้นของคนก็คือศีลห้า ทุกคนจงระมัดระวังศีลห้าคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่พฤติผิดในกาม สี่ไม่พูดมุสาวาทห้าไม่ดื่มสุราและเมรัย ทั้งห้ารายการนี้ถ้าทำได้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นมหาเสน่ห์อย่างมาก เพราะการไม่ฆ่าสัตว์เป็นคนที่มีใจไม่ร้าย ไม่โหดร้ายอย่างนี้มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีเมตตาปราณีไปที่ไหนก็มีแต่คนรักเป็นเสน่ห์ การไม่ลักไม่ขโมยของเขาทุกคนก็ไว้วางใจ มีเพื่อนมากมีคนต้องการคบหาสมาคมจะไปพักที่ไหนจะไปนอนที่ไหนก็ได้ข้าวปลาอาหารไม่อดเพราะเขารัก นี่ก็เป็นเหตุความสุขใจการไม่ละเมิด สามีภรรยาของคนอื่นอันนี้เป็นเครื่องสบายใจอย่างหนึ่ง พอไปที่ไว้วางใจของคนไม่ทำลายความรักกันก็เป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์เกิดความรัก การพูดตรงไปตรงมาเป็นสัจธรรมอันนี้มีความสำคัญมากบรรดาท่านพุทธบริษัทรักษาให้ดี เป็นเสน่ห์มหาศาลต่อมาข้อสุดท้าย ที่พวกเราไม่ดื่มสุราปานไม่ทำสติสัมปชัญญะให้เสื่อมจะเป็นของดีมาก ทุกอย่างห้ารายการนี้ทำได้มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ ความทุกข์ใดๆที่มีอยู่แล้วในโลกที่ปรากฏมาก่อน ถ้าปฏิบัติตามศีลห้าที่องค์สมเด็จพระชินวรตรัสไว้แล้วนี้บรรดาท่านทั้งหลาย เขาถือว่าเป็นศีลานุสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานบทสำคัญทำให้ท่านหลายมีความสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้า เวลาหมดแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี